Biz Society วันนี้ไฟฟ้าอยู่ในงานของโรงพยาบาลพญาไท 3 จัดกิจกรรมสุขภาพต้อนรับเทศกาลวันแม่แห่งชาติ กับมหกรรมสุขภาพเดือนพิเศษสำหรับสุภาพสตรีทุกท่าน ภายใต้ชื่องาน Super Woman Super Hero ปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวคุณ ภายในงานท่านผู้ชมจะได้พบกับกิจกรรมมากมายที่คัดสรรมาเป็นพิเศษเพื่อทุกคนในครอบครัว บรรยากาศภายในงานจะเป็นไงนะคะ ตามไฟฟ้าไปพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะก็กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราก็จัดขึ้นเพื่อเทศกาลของในวันแม่นะคะ เพื่อที่จะดูแลสุขภาพของคุณแม่ และเตรียมความพร้อมสำหรับคุณที่ต้องการที่จะเป็นคุณแม่ด้วยนะคะ ก็มีการให้ความรู้นะคะ รวมทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้นด้วยนะคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลพญาไท3เองเนี่ยค่ะเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพอะค่ะให้กับคนชาวฝั่งธนนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยในเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนของวันแม่ เรามีในเรื่องของการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ มีในเรื่องของการตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะ การวัดสมรรถภาพทางด้านกล้ามเนื้อ แล้วก็การตรวจไวรัสตับอักเสบบีนะคะ กิจกรรมในภายในงานแล้วเนี่ยบนเวทีเองเนี่ยนะคะเราก็มี Doctor Talk นะคะเรามีการเชิญคุณหมอมาให้ความรู้กับคุณแม่ในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ในเรื่องของภาวะการมีบุตรยากค่ะ แล้วก็การให้ความรู้ในเรื่องของการทำศัลยกรรมเกาหลีนะคะ รวมถึงในเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะ ซึ่งก็นอกจากจะเป็นเรื่องของความรู้แล้วเนี่ยเราก็มีกิจกรรมนะคะในเรื่องของการมินิคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งในวันนี้เองนะคะเราก็จะมีการเชิญนะคะลิปตาค่ะเพื่อที่จะมาให้ความบันเทิงกับคุณลูกค้านะคะที่มาช้อปปิ้งอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ